ครับ สามารถถอดอ่าผมจะถอดให้ท่านดู นะครับ ถอดประกอบอ่าหักเก็บได้นะครับตัวนี้ นะครับ นะครับ คุณสามารถถอดประ เนี่ย คุณสามารถใส่หลังรถได้เลยนะครับถอดประกอบครับกล่องพลังงาน FrankTech PBS เก้าหกศูนย์ ใช้ไฟอ่ามันจะชาร์จไฟนะครับ ชาร์จโซล่าเก้าเอ็มนะครับ ตัวนี้ก็จะชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ประมาณสะดวกสบายนะครับ ถือได้สะดวกสบายนะครับ ตรงนี้อ่า ถือง่ายคล่องอ่านี่นะครับ อ่า ถือสะดวกนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรมาก คือว่าตรงนี้เปิดไฟได้ ได้นะครับ มาดู product ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นจักรยานไฟฟ้าพกพานะครับพับเก็บได้นะครับ ชื่อว่า SUMAD SUMAD นะครับ เป็นมาตรฐานรถไฟฟ้ายี่ห้อแบรนด์เยอรมันนะครับ ตัวนี้เป็นรถไฟฟ้าที่สามารถวิ่งได้ไกล สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรนะครับ และถ้าปลดล็อกความเร็วเนี่ย มันจะอยู่วิ่งได้ประมาณ สามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตัวนี้พับเก็บได้ ระบบเป็นแบตเตอรี่ ใช้ระบบแบตเตอรี่ขนาด สี่สิบแปด โวลต์ สี่ร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ระบบการชาร์จเดี๋ยวผมจะมาให้ท่านดูนะครับ ตัวนี้เป็นรถพกพาขนาดเล็ก เปิดกุญแจ คุณสามารถเปิดกุญแจได้เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ แต่มันพกพาได้ไง มันสามารถถืออย่างนี้พกพาใส่หลังรถได้ คุณสามารถแกะนะครับ แกะ แกะเพื่อ อ่า เรียกว่า ประกอบนะครับ นี่นะครับ พอประกอบปุ๊บ คุณสามารถหักเก็บ นี่หักเก็บได้นะครับ เนี่ยคุณสามารถถอด อ่า ผมจะถอดให้ท่านดู นะครับ ถอดประกอบ อ่า หักเก็บได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็คุณสามารถถอดปุ๊บหมุนนะครับ หมุนเก็บได้นะครับ ตัวนี้ ถอดประกอบ ตัวนี้สามารถถอดประกอบได้นะครับ ออกมาพับเก็บ นะครับ นี่นะครับ คุณสามารถถอดพับเก็บได้นะครับ นี่ นะครับ คุณสามารถถอดประกอบพับเก็บ แบบนี้ได้นะครับ ถือตัวนี้ปุ๊บ เนี่ย คุณสามารถใส่หลังรถได้เลยนะครับถอดประกอบพับเก็บ ได้ตรงนี้คุณสามารถอ่าเรียกว่า ลดขนาดอ่าพับเก็บใส่หลังรถ ถือ พกพาง่ายนะครับ แต่ก็หนักพอสมควรนะครับแต่ใส่หลังรถเก๋ง รถเก๋งได้นะครับนี่ พับเก็บพอประกอบอ่า พอประกอบปุ๊บอ่าคุณสามารถ พับประกอบขึ้นตรงนี้ก่อนนะครับ ปุ๊บอ่า นี่นะครับ พับมาปุ๊บ ขึ้นจุดตรงนี้ใช่ไหมครับปุ๊บ ปิดจิ๊บนะครับ แล้วก็คุณก็สามารถครับ ขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บหักนะครับ รถตรงนี้ใส่ ขึ้นมานี้ปุ๊บ บิดครับ เรียบร้อยนะครับ ขาตั้ง อ่า สามารถพับเก็บได้เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามัน สามารถ ใช้งานยังไงนะครับ ถอดประกอบได้ ง่ายมากนะครับพกพาง่ายใส่หลังรถ ใช้งานตัวรถนะครับตัวรถก็จะมีแบตเตอรี่นะครับคุณต้องเสียบอ่าเขาเรียกว่าเสียบสายตรงนี้สายตรงนี้ถอดออกได้นะครับแบตเตอรี่ถอดออกได้แต่ผมจะใส่สายตรงนี้เป็นปลั๊กอย่างนี้นะครับถอดออกเสียบไปนะครับปุ๊บ เสียบไปปุ๊บคุณจะเสียบ ใส่ไงแบตเตอรี่ตรงนี้ถอดออกได้นะครับตรงนี้เป็นจุดชาร์จแบตเตอรี่เดี๋ยวจะมาใส่ที่ท่านดูว่ามันชาร์จกันยังไงนะครับ อ่าว่ามันชาร์จว่าการชาร์จเนี่ยมันเป็นการชาร์จไง อ่าตรงนี้จะมีกุญแจการเปิดกุญแจเนี่ยคุณก็แค่มาเสียบตรงนี้นะครับ เสียบตรงนี้ปุ๊บหมุนอ่าหมุนเปิดอันนี้คือหมุนเปิดนะครับหมุนเปิดปุ๊บนี่หน้าจอมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับถ้าสมมุติว่าผมปิดอ่าผมปิดปุ๊บ นี่ไฟไม่มีนะครับเปิดปุ๊บอ่านะครับอ่าว่ามันใช้งานยังไงตอนนี้แบตเตอรี่เต็มใช่ไหมครับแบตเตอรี่เต็มอ่าคุณมาดูเลยถ้าสมมุติว่าผมบิดนะครับบิด นี่นะครับนี่ นี่นะครับบิด นี่นะครับบิด อ่าอย่างนี้นะครับ โอเคก็มาสาธิตเดี๋ยวเรื่องการชาร์จเดี๋ยวผมจะชวนท่านมาดูวิธีการชาร์จนะครับว่าชาร์จยังไงนะครับ ก็จะชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ประมาณผมบอกว่าตรงจุดเนี้ยเราต้องเปิดให้เสียบชาร์จนะครับเสียบชาร์จคือเป็นอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ สำหรับเสียบชาร์จอ่า เราก็ต้องมาเสียบตัวนี้นะครับชาร์จชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เราระบุมันเป็นไฟสามเฟสนะครับไฟสามเฟสชาร์จแบตเตอรี่ แล้วคุณสามารถชาร์จไฟฟ้าโดยพลังกล่องพลังงาน ไฟฟ้า FrankTech นะครับ พี บี เอส เก้าหกศูนย์ เอ นะครับ เก้าหกศูนย์ เอ ตรงนี้คุณสามารถชาร์จได้ โดยสามารถชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์และไฟบ้านได้นะครับ โดยใช้แผงพลังงาน โซลาร์เซลล์ FrankTech เอส ซี สองแปดเก้า เอ็ม นะครับ เอส ซี สองแปดเก้า เอ็ม เป็นแผงพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์นะครับ ตัวนี้คุณสามารถชาร์จชาร์จยังไงนะครับ คุณก็ต่อพลังงานนะครับ สมมติว่าคุณต่อ ชาร์จเขาเรียกว่าชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ใช่ไหมครับ อ่า ต่อชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ คุณก็ต่อมาต่อสายนะครับ ตรงนี้มีสายอยู่ คุณก็ต่อมานะครับ ต่อมาปุ๊บ อ่า ตรงนี้ ต่อนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะต่อให้ท่านดูว่าต่อยังไงนะครับ ผมจะเอารถมาใกล้ๆก่อนจุดนี้นะครับ นี้แล้วต่อ พลังงานกล่องพลังงาน FrankTech นี่ ตรงนี้นะครับ มาจุดนี้ นี่นะครับ แล้วแผงโซลาร์เซลล์ FrankTech ก็จะมาตรงนี้ คุณชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ไปด้วยนะครับ แล้วก็ชาร์จไป ชาร์จไฟบ้านไปด้วยนะครับ นี้ เปิดนะครับ เปิด อ่า เปิดปุ๊บ อ่า เปิด นี่นะครับ แล้วคุณก็ อ่า ต่ออะแดปเตอร์นะครับ ต่ออะแดปเตอร์มาตรงนี้นะครับ โดยใช้กล่องพลังงานไฟฟ้า FrankTech นะครับ เสียบจุดนี้เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์สำหรับต่อไฟบ้านนะครับ แล้วคุณก็เปิดกุญแจ นะครับ นี่นะครับ เปิดกุญแจนะครับว่าไฟมันจะเข้า ใช้ไฟ อ่า มันจะชาร์จไฟนะครับ ชาร์จ solar charger มาตรงนี้นะครับ ตรงนี้แสดงว่าชาร์จเรียบร้อยนะครับ ขึ้นมาตรงนี้พลังงานยังเต็มอยู่นะครับ เป็นการชาร์จพลังงานนะครับ โอเค กล่องพลังงาน FrankTech PBS เก้าหกศูนย์ นะครับ ชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ได้นะครับ โอเค ครับ เปิดสวิตช์แล้วเปิดปุ๊บแล้วก็ขี่นะครับ บิดได้เลยนะครับ อ่า ผมจะตั้ง เรียกว่าตั้งเบาะเบาะสามารถขยับได้นะครับ เบาะสามารถขยับได้พกปิ๊บแบบนี้นะครับ อ่า เราสามารถนั่งปุ๊บขี่ได้เลยนะครับขึ้นไปนะครับ บิด นี่นะครับบีบลงมา แล้วก็ตรงนี้เปิดไฟได้ บีบแกได้นะครับจุดนี้บีบแกได้นะครับโอเค การขี่นะครับเราก็มาเปิดสวิตช์ตัวนี้ก่อนนะครับปุ๊บ อ่ามาดูตัวนี้นะครับตรงนี้ไว้สำหรับเร่งความเร็วนะครับมันจะมีระดับหนึ่ง สอง สามถ้าระดับสามนี่จะเร็วสุด หนึ่งนี่จะช้าสุดนะครับสองปานกลางสามตัวนี้เปิดไฟกดเปิดไฟมันจะมีไฟข้างหน้านะครับ กดเปิดไฟนะครับกดแก้ มันจะมีเสียงดังอย่างนี้นะครับ นี่นะครับโอเค เรามาสาธิตการขี่กันเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อ่าไปนะครับ นี่ ก็หมุนนะครับ ขี่ ขี่ไปนะครับด้านหน้า นี่นะครับ ขี่ด้านหน้า นี่ คุณสามารถขี่ด้านหน้าเลยนะครับ อ่าโอเค ดูนะครับ แต่เสียงเบามากนะครับเสียงเบามาก เนี่ยครับการขี่นะครับคุณก็สามารถขี่อ่าบิดปั่นจักรยานได้นะครับอ่าก็สามารถขี่ได้เร็วซิกแซกซ้ายซิกแซกขวานะครับซิกแซกซ้ายซิกแซกขวานะครับอ่า การขี่ก็ไม่ใช่ยากนะครับขี่ได้สะดวกสบายนะครับขี่ได้สะดวกสบายนะครับตรงนี้อ่า ขี่ง่ายคล่องอ่านี่นะครับ อ่าขี่สะดวกนะครับตรงนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ อ่าเชลฟี่ไปด้วยนะครับขี่เบาเสียงไม่มีนะครับเสียงไม่มี คุณสามารถขี่อย่างสะดวกสบายขี่ได้เร็วสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสามสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่านะครับโอเคก็ใส่ให้ท่านดูว่า มันสะดวกสบายแค่ไหนนะครับนี่นะครับ อ่า นะครับโอเคพกพาง่ายด้วยนะครับพกพาได้ด้วย